ผมเรียนที่ดอน แล้วผมประท้วงแม่ผมบอกถ้าเกิดผมไม่เรียนอินผมก็จะไม่เรียนโรงเรียนไหน
ถ้าไม่มีที่อื่นจะต้องเรียนที่อินทรมีใครเป็นไอดอลไหม
มีครับซอยบ้านผมชื่อจเด็ดมูลสาร
ใคร อ๋อ
ผมผมชอบอินทราตรงงานเนสกาแฟ Music Festival ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว
อ๋อ
พี่ดาเขาแสงไฟส่องกับพวกเด็กเลย แล้วก็ชี้บูรณพลทั้งหมดแล้วทำเนี้ย
พูดถึงสุดเขตนิดหนึ่งสุดเขตเนี่ยคือไปไอแปงไอแปง
ครับ
อ่า
กับสุดเขตสองคน
ใช่ตอนตอนแรกเลย
เข้าไป
ใช่ไปเรียน
ที่แก๊งดอนเมืองอ่ะ
อ่าเข้าเข้าไปจะไปเล่นชื่น
คือทางชื่นเนี่ยเขามีปืน
เขาลงมาเต็มป้าย
เขาก็ลงมาก่อนเราลงเราเราลงจาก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 รถเมล์ลงจากรถเมล์เสร็จปุ๊บเขาก็ชักปืนจ่อเราเขายิงชะ ชะ ชะยิงไม่ออกเราหันไปบอกเฮ้ยเขตไอ้เชี่ยเหลืออยู่ลูกเดียวเองทำไง วิ่งหันวิ่งวิ่งเสร็จปุ๊บหันเราก็กลับมายิงปั้งเสร็จแล้วก็ตอนนี้ก็วิ่งยาวเลยพอวิ่งยาวเสร็จปุ๊บพอวิ่งยาวเสร็จปุ๊บเนี่ย เขตเนี่ยมันวิ่งไปแล้วมันโดนรถรถเมล์ชน กิ้ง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 ไปหาหาชื่นพอดีเลย
กิ้งกลับกลิ้งกลับไปหา
กิ้งกลับมาหาชื่น
กลับไปหาชื่น
แล้วก็ตอนนั้นเขตเนี่ยไว้ผมเหมือนกัน
ไว้ผม
ไว้ผมหยิกหยิกเหมือนกัน
ไว้ผม
ผมหยิกยาวเหมือนกัน
หยิกหยิกเหมือนกัน เขาก็นึกว่าเอ้ยเนี่ยไอ้อ๋อไอ้หนึ่งอ่ะก็ปืนปืนออกปากเลยยิงช้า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 ยิงไม่ออกแต่ฟันเนี่ยโดนฟันยับเลย
ยิงไม่ออก
อืม
โดนฟันโดน
แทงฟัน
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับพี่รูแปง
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่บี
บีครับผม
บีอินทละนี่คนนี้ยังไม่เคยออกรายการ ARCHIWHA TV เลยครับพี่รูแปง
ใช่ใช่ ยังไม่เคยออก
ไม่เคยออกแต่บีเนี่ยอยู่
อยู่ดอนเมืองแก๊งสามเก้า
ใน
ในซอย
แล้วอยู่ในเหตุการณ์
ในในในซอยนี้ป่ะ
ในซอยบ้านเนี่ยอยู่
อยู่ผมอยู่ซอยบ้านเดียวกัน
อยู่กลับด้วยกันอะไรอย่างนี้ด้วยกันใช่ไหม
ใช่บีบีจะเรียนหลังผมปีหนึ่ง
ครับผม
อ๋อบีบีในหลังปีหนึ่ง
บี รุ่นสิบเอ็ด
อ๋อ
รุ่นสิบเอ็ด
แต่บีก็แก่แล้วนะ
ก็จริงๆก็เรียนรุ่นเดียวกันเนี่ย
ผม ค้างมาสี่ปีครับ
ค้างสี่ปี
จากสีกันผมเรียนสีกันด้วยกัน
อ๋อ
เรียนมอด้วยกัน
อ๋อแล้วไปค้างที่ไหนมาเนี่ย
ผมเรียนที่ดอน แล้วผมประท้วงแม่ผมบอกถ้าเกิดผมไม่เรียนอินผมก็จะไม่เรียนโรงเรียนไหนแล้วจนแม่ผมปีสามหกแม่บอกพาไปสมัครเด้
<laughs>
เขาเลยผมพาพาผมไปผมก็พาแม่ไปสมัคร
มีทำไมอ่ะทำไมถึงแบบถ้าไม่มีที่อื่นจะต้องเรียนที่อินทรมีใครเป็นไอดอลไหม
มีครับซอยบ้านผมชื่อจเด็ดมูลสาร
ใคร อ๋อไม่ใช่ไอ้นี่เหรอ
รุ่นหก อ๋อไม่ใช่ผมผมบอกบอกบอกเฮ้ยหนึ่งเราไปเรียนยิงกันนะเว้ยมึงเข้าก่อนก็ได้เดี๋ยวกูตามไป
อ๋อ
เพราะแม่ผมเขาไม่ให้เรียนเขาบอกมันไกล
อืม
เจเด็ดเนี่ยฉายาชื่อคิงคอง
อืม
ก็ที่บอกว่าบอกเฮ้ย มึงใจถึงต้องไปเรียนอินก็เนี่ยคือเจเด็ด เจเด็ดนี่รุ่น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 หก
รุ่นหก
อืม
คิงคองรุ่นหกจเด็ดมูลสาร
รุ่นหก ก็ออกจากเทคนิคดอนเหมือนกันก็ไปไปเรียนอิน
อ๋อครับผมเข้าเรื่อง บีก่อนดีกว่าบีก็ที่บอกกับบีอยู่ในทุกเหตุการณ์กับรูแปง
ครับ
เกือบเกือบทุกเหตุการณ์
เกือบทุกเหตุการณ์
เกือบทุกเหตุการณ์เพราะว่ากลับบ้านพร้อมกัน
ใช่
ครับ
ใช่
ดอนเมือง
ครับ
ทำไมรูแปงดังระเบิดเถิดเทิงขนาดนั้นน่ะ
ก็ไม่รู้ครับหน้ากวนตีนมั้ง <laughs>
<laughs> แล้วปีตอนเรียนเป็นไง
ผมก็โอเคครับ ก็ได้อยู่
ได้อยู่แล้วแหละดูหน้าตอนนี้ก็รู้แล้วว่าหน้าตอนเรียนน่าจะได้อยู่แหละสี่ปีที่ค้างปีเนี่ยตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ก็ผมก็ ตอนนั้นตอนนั้นผมยังไม่ได้เรียน
อ๋อ
ผมผมชอบอินทราตรงงานเนสกาแฟ Music Festival ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว
อ๋อ
พี่ดาเขาแสงไฟส่องกับพวกเด็ดเลย แล้วก็ชี้บูรณพลทั้งหมดแล้วทำเนี้ย ผมบอกหูเรียนเนี้ยที่กูอยากเรียน <laughs> ผมก็เลยแบบตั้งแต่นั้นมาผมโคตรอยากเรียนเลยอินทระ แล้วจะเด็ด
เออ
ซอยบ้านผมเนี่ยที่เรียนอินอ่ะใส่ ฟูกเจ็ดสีวันละสีอ่ะแต่ก่อนเขาใส่ฟูกเจ็ดสีเลย
ใช่ใช่เราตอนเราเราหลังเรามาใส่ยีนยีนซิดๆอย่างนี้กันนะ
รู้สึกว่า รู้สึกว่าสากลปีสุดท้ายอ่ะ
ครับ
ปีปีสุดท้ายตอนนั้นแล้วจะเด็ดบอกว่าสากลปิดไปแล้ว
อืม
นะผมก็ชอบอินทรามาตลอด
ครับ อืมแล้วรู้ว่ามันเดินทางไกลแปลงเล่าให้ฟังไหม
ก็ผมผมพูดตรงนะผมไม่มีอ่าดราม่านะผมเรียนอินผมรักผมชอบตี
อ๋อชอบเลย
ชอบ ผมชอบตีครับ
ชอบแบบมีเรื่องมีราวเงี้ยเหรอ
แบบว่าง่ายผมผมสายบู๊อ่ะผมชอบตีอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยอืมนี่ยุ
ผมรู้ว่าอินเป็นไงผมรู้
นี่กูว่าแล้วนี่ทีมนี่คือรุ่นนี่สมมุติถ้าเข้ามาก็คือรุ่นน้อง
ก็ก็คือเอาง่ายๆดีกว่าบีเนี่ยมันเป็นเซตสุดท้ายเป็นคนสุดท้ายแล้วก็คืออ่ะเอมาเผาตายไปแล้ว
อืม
ไอ้ก๊อฟตายไปแล้วก็เหลือบีบี พวกบีพวกกล่องพวกอะไรเนี่ยที่แต่แต่บีเนี่ยมันอยู่ในซอยบ้าน คือมันโตกันมาตั้งแต่เด็กๆโตมาตั้งแต่เด็กแล้วก็พูดง่ายๆดีกว่าคือตอนที่ตอนที่นี่เรียนอยู่ปีหนึ่งอ่ะ
อืม ตอนที่มึงเรียนปีหนึ่ง
ตอน ตอนที่เรียนปีหนึ่งเนี่ยพวกบีก๊อฟมาเผาเนี่ยก็เป็นผี เป็นผีอินก่อน
แต่ช่วยกันอยู่
เป็นเป็นผีก่อนเป็นผีก่อนก็คืออย่างมีคอนเสิร์ตเนี้ย
ก็ตีคนอื่นเหมือนกันตีกับชื่นกับอะไร
อย่างอย่าง อย่าง
เหรอ
แต่เป็นผี
อย่างมีคอนเสิร์ตเนี้ยเราก็เฮ้ยไป
ไปเที่ยวไว้
พวกมึงไปเที่ยวเว้ยคอนเสิร์ต ดอนเมืองเหลืออยู่คนเดียวแล้วไงไม่ไอเขตไอสุดเขตก็เพื่อนมัน
ไอ้เขตเรียนห้องเดียวกัน
ห้องห้องเดียวกัน
อ๋อ
สุดเขตที่โดนฟันยับอ่ะ
แต่มาเรียนแต่มาเรียน
สุดเขตอ่ะพูดถึงพูดถึงสุดเขตแล้วขอผมจะเข้าไปถ่ายสุดเขตหลายทีแล้ว
ไม่เขาไม่ว่าไม่ได้เพราะเขตมันป่วย
คือสุดเขตเนี่ย เอ่อต้องพูดพูดถึงสุดเขตนิดหนึ่งสุด
ครับ
เออ
เขตเนี่ยคือไปไอ้แปงไอ้แปง
อ่า
กับสุดเขตสองคน
ใช่ตอนตอนแรกเลย
เข้าไป
ใช่ไปเรียน
ที่แก๊งดอนเมืองอ่ะ
อ่าเขาเข้าไปจะไปเล่นชื่นที่บอกเข้าไปเข้าไป
ใช่ที่ป้ายรถ
อ๋ออ๋อ
ยิง เข้าไปยิงเข้าไปยิงชื่นน่ะพอปั้งแต่เขาไม่แตก
ที่ป้ายรถ
เขาว่าไม่แตกแต่เราแตก
ไม่ใช่ อันหนึ่งมีลูกเดียว
เราที่แตก
อันหนึ่งมันมีลูกเดียว
ไอ้ลูกเดียว
เออแล้วเขาวิ่งตามมาแล้วแล้วยังไงนะ
ก็คือวิ่งคือวันนั้นน่ะเหตุการณ์น่ะคือจริงๆอ่ะคือทางชื่นเนี่ยเขามีปืน
เขาลงมาเต็มป้าย
เขาก็ลงมาก่อนเราลงเราเราลงจาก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 รถเมล์ลงจากรถเมล์เสร็จปุ๊บเขาก็ชักปืนจ่อเราเขายิงชะ ชะ ชะยิงไม่ออกเราหันไปบอกเอ้ยเขตไอ้เชี่ยเหลืออยู่ลูกเดียวเองทำไง วิ่งหันวิ่งวิ่งเสร็จปุ๊บหันเราก็กลับมายิงปั้งเสร็จแล้วก็ตอนนี้ก็วิ่งยาวเลยพอวิ่งยาวเสร็จปุ๊บพอวิ่งยาวเสร็จปุ๊บเนี่ย เขตเนี่ยมันวิ่งไปแล้วมันโดนรถรถเมย์ชน
แท็กซี่เนี่ยผมบอกแท็กซี่หรืออะไร
รถเมย์
รถแท็ก
รถเมย์โดนรถเมย์
อ๋อรถเมล์
เฉียวอะโดนเฉียวไม่ได้ชนหรอกเฉียวเสร็จปุ๊บแล้วมันจะกิ้ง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 ไปหาหาชื่นพอดีเลย
กิ้งกลับกลิ้งกลับไปหา
กิ้งกลับไปหาชื่น
กลับไปหาชื่น
แล้วก็ตอนนั้นเขตเนี่ยไว้ผมเหมือนกัน
มัน
ไว้ผม
ไว้ผมหยิก
ไว้ผมหยิก
หมายผมหยิกยาวเหมือนกัน
หยิกเหมือนกันหยิกหยิกเหมือนกัน เขาก็นึกว่าเอ้ยเนี่ยไอ้อ๋อไอ้หนึ่งอ่ะก็ปืนปืนออกปากเลยยิงช้าช้าช้า
หยิกไม่ออก
อืม
ช้าช้ายิงไม่ออกแต่ฟันเนี่ยโดนฟันยับเลย
อืม
โดนฟันโดน
แทงฟัน
ร้อยร้อยกว่าเข็ม
เป็นร้อยเข็มอะแล้วก็
ครับ
ผมก็ปีนข้ามกำแพง ไปอีกฝั่งหนึ่งวิ่งอ้อมกลับมามาเอาของมาเอาลูกเพิ่มแล้วก็ย้อนกลับไปใหม่
อืม
ย้อนกลับไปใหม่ก็ก็เจอเจอเนี่ยก็ตอนนี้ก็ ก็ชุลมุนกันอันนั้นอันนั้นงานนั้นรู้สึกว่าเอ่อ
มันเข้ามาหากูไหมเหรอ
เอ่ออันนี้เดี๋ยวก่อนนะ ดิด
มันเข้ามาหากู
ดิดดิดเนี่ยคือเป็นเพื่อนกันเนี่ยแต่เขาก็โดนหนักอยู่ดิดโดนหนักอยู่ก็นอนโรงพยาบาลไปสามเดือนน่ะ
อืม
แล้วก็เขาก็ออกจากออกจากตรงนั้นเลยนะเขาออกเลยออกเลยงานงานนะงานนี้คือเคยพูดใน ในในของอาชีวะทีวีไปแล้ว
อ่าใช่
ที่ราเชน
อืม
ราเชนเคยออกอะไรเงี้ยนะราเชนก็อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นด้วย
อืมครับ อ๋อ
วันนั้นก็คือเราเราก็เมาคืน
รู้จักพวกผมดี
อืม
ก็เมาคืนอ่ะ
รู้จักพวกผมดีผมตอนนั้นผมยังไม่เรียนก็จริง
ก็เมาคืน
แต่มีรายหนึ่งก็จะมาเฮ้ยบีเหมือนมันนะบอกบีเขตโดนเล่นเว้ย หนึ่งถือปืนมาถือมีดซามูไรมาเล่มบีเขตโดนโดนเล่นเว้ยไปเว้ยเดมันก็โยนมีดผมหัวรับปุ๊บกระโดดข้ามแม่ผมด่าอะไรด่าใหญ่เลย ผมมันก็ ใช้ตะเกียบอะกระทุ้ง ไอ้นี่ลูกเบอร์ลูกซองปอกแล้วใส่ลูกใหม่ผมก็เดินอ้อมไปกสบ
อืม
จะไปเล่นแล้วก็กำลังเล่นกันอยู่เลยก็เลยวิ่งเข้าไป
อืม
เล่นกันยับเยินเลยครับ
นี่คือตามไปเจออีกทีหนึ่ง
เจอเจออยู่ในกอบ
เจอ ยับเยินเลย
และเขตอ่ะ
ไอ้เขตไปโรงพยาบาลแล้ว
เขตเขตโรงพยาบาลแล้วไปอยู่โรงพยาบาลแล้ว
อ๋อ
เขตไปอยู่โรงพยาบาลแล้ว
ก็คือสรุปก็คือวันนั้นน่ะคือรูแปงสองคนแต่ว่าคนที่โดนก็คือโดน
สุดเขต
เขต
ทั้งโดนฟันแล้วก็เ
โดนเยอะ
โดนยิง
อาปืนชื่อน่ะเอาเอาปืนกรอกปาก
โดนจะ
กอกปากใช่
แต่ยิงไม่ออก
ใช่
แล้วไอ้เขมก็ผัวฟูฟูเหมือนกัน
ใช่
เขาคือคิดว่ายังไงวันนี้เล่นในรูแปงแล้วล่ะเพราะมันกลางคืน
อ่าใช่ แต่แต่ตอนนั้นคือชื่นชื่นเขาไม่ได้เรียกรูแปงชื่นเขาเรียกหนึ่ง
ผมเหมือนกันแต่กลางคืนกลางคืนครับ
ไอ้หนึ่ง
ไอหนึ่ง
หนึ่งอินหนึ่งอิน
อิน
จะไว้ง่ายผมทรงผมเหมือนกัน
เออ
ต่างกันที่สูงกับเตี้ย
ไอ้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 เขมจะสูง
ไอเขตมันสูงกว่า
สูงกว่า
สูงเลยแหละ
เพราะไอเขตมันเรียนห้องเดียวกับผมตอนม
เออครับอืมอ่ะก็เป็นเหตุการณ์ที่ตอนนั้นบีก็เข้าไปช่วย
ครับ
ไปใส่ไปยิงด้วยกัน
ครับ ครับ
ในดอนเมือง
ตอนเมือง
อ่าก็ เหมือนกับเล่าเหตุการณ์ว่าเพราะรูแปงมีแต่คนรู้ว่ารูแปงตีที่ดอนเมืองไม่มีเห็นว่ามีเล่าถึงเพื่อน
ครับ
ว่ามีใครคนไหนบ้างก็จะมีมาหมาเผา
อืม อืม
ออกช่องรูแปงพาทัวร์ไปแล้ว
ใช่
อ่าครับ
แต่หมาเผาก็ก็ยังพูดไม่ไม่ได้หมดหรอกเพราะว่ามันเยอะเพราะว่ามันเยอะมันเยอะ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 มากเพราะว่า
ตัวสดตัวสดตัวบ้าเลย
พอตอนหลังเนี่ย เรารู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้วเราไม่ไหวแล้วเราบอกเฮ้ย ไปก๊อฟมึงไปเรียนอินไปไอบีไปเรียนอินไอหมาเผาไปเรียนอินมาช่วยกูหน่อยเว้ยเพราะว่า
ช่วยหน่อยเว้ย บอกช่วยหน่อยเว้ย
กูมันไม่มีใครเลยเหลืออยู่คนเดียวก็ใช่ไหม
พอถ้าเกิดบอกไม่ให้คนซีซีไปเรียน
เพราะ
บอกให้คนที่ไม่ซีไปเรียนก็เท่านั้น
เพราะ เพราะว่าพวกนี้มันรู้ใจกันไง
รู้กันอยู่
เออ
มันรู้ใจกันอยู่เพราะเรามองแป๊บเดียวเรารู้แล้วว่าว่ายังไงอะไรเงี้ยแล้ว
ผมเดินมาด้วยการก่อนเรียนแล้ว
คือพวกเราเอาพูดง่ายๆดีกว่าเราไปเนี่ยเราบอกเฮ้ยไม่วิ่งก็คือไม่วิ่งแต่ถ้าบอกวิ่งก็คือวิ่ง
อ่า
คือนอกจาก
เข้าใจ
โอ้โหสี่สามสี่สิบคนผมสองสามคนเอองั้นแล้วของหนักไม่มี
ก็ต้องหนี
ชื่นผมไปกันห้าคนน่ะ ผมนี่นะครับผมขอโทษนะครับนี่มันเรื่องอดีต
อ่าอดีตแก้ไขไม่ได้นะครับเป็นการเรื่องเล่ากันสนุกสนุก
ครับ เป็นเรื่อง บอกต่อเล่าสู่กันฟัง
ครับ
ชื่นเต็มป้ายที่ดอยบอกอะไอ้บีเฮ้ยป้ายรถ
อ๋อ
ผมก็ไปกันเลยผมไอ้หนึ่งไอ้เปิ้ลไอ้เปิ้ลรอบเช้า วี ไอ พี แล้วก็ไอ้แมว
วี พี นี่มันเข้ากลางเทอม
เช้าคันเทอม
เข้ากลางเทอม
แล้วก็ไอ้เจี๊ยบเฉลิมศาสตร์ แล้วก็มีที่ดอยสองคนผมมีคนเล่ม เดินออกไปเลย
งานนั้นงาน
โห
X ไม่ใช่เหรอ
เอ่อมีเอ็กด้วย
งาน X มี X มี X อยู่
ผมเดินไปหูเต็มช็อปมาสองตัวที่เหลือเสื้อขาวเสื้อพละเต็มป้ายเลยครับ ผมว่าหนึ่ง ผมมันเต็มป้ายว่ะถิ่นเรานะเว้ยมาแล้วเหี้ยเดินมาเล่นเขาจะวิ่งหนีเหรอเอาไงดีวะ ไอ้เปิ้ลว่าไง ไอ้เปิ้ลมันชอบมันชอบเรียกผมจอนไม่รู้แล้วแต่จอน
อืม
ไอ้หนึ่ง ก็เล่นแม่งเลย
เหรอ
ผมก็วิ่งไล่เขาก็กระโดดงานกระโดดลงป้ายเขาวิ่งหนี
อืม
แล้วก็วิ่งวิ่งยิงยิงผมยิง พวกผมไม่ลงกันเลยไอ้เจี๊ยบมันมามันลากหน้าสามมาที่หลังอ่ะมันโดนยิงท้อง ก็วิ่งยิงไปถึงนู่นเลยป้ายดมอ่ะ
อ๋อที่บอกเอ็กบอกว่ามีปืนแต่ต้องวิ่ง
ใช่
พวกผม
แล้วก็งานนั้นน่ะงานเดียวกันน่ะ
อ๋องานเนี้ยนะ
พวกผมมีคนเล่ม
งานนี้น่ะ
แต่ผมเสียไม่ได้ผมว่าผมแถวบ้านผม
โหงั้นที่ที่เอ็กเล่าก็คืออินมาก็มาไม่กี่คนใช่ไหม
ไม่ไม่กี่คนแต่ว่า
ห้า อินนะสี่คนเฉลิมศาสตร์คือไอ้เจี๊ยบมันแถวบ้านผม
อืม
มันช่วยด้วย
แต่ที่เห็นเต็มเต็มป้ายมันเทคนิคดอนไง
อ๋อ
พอเทคนิคดอนเนี่ยมันจังหวะมันจะกลับบ้านมาดีไงก็เลยคิดว่าเรามากันเยอะมาดักกันเยอะไง
อืม
ก็เลยก็เลยนั่น ก็
งานนั้นอะงานนั้นก็คือบอกแล้วบอก เอ้ยถอยหลังไม่ได้ด้วยถอยหลังเราเสียนะ
อืม
เราเจ้าถิ่นเว้ย
อืม
เรามาเล่นเขาไม่ได้วิ่งหนีเขา ไอ้หนึ่งบอกนั้นก็เล่นแม่งเลย
ที่บอกเรียนตั้งแต่ ดอนเมืองไปนู่นน่ะรูแปงนี่โดนมายับเลยเหมือนกันเบียร์
ก็เนี่ยครับก็มี
โอ้โหสองข้างเลย
ส่วนใหญ่ก็จะ
ใคร
ชื่นบ้างอะไรบ้างส่วนใหญ่เป็นชื่น เพราะว่าโรงเรียนเนี่ยผม
อืม
ไม่ค่อยนั่นนะ
อืม
ส่วนใหญ่ที่เล่นจ่าจ่ากันก็มีประชาชื่นนะครับ
ประชาชื่นแล้วตอนนั้นถามจริงอะถามเรื่องนั่นเลย แล้วตอนเรียนเนี่ยโดนล้อมโดยอะไรหลุดบ้างไหม
ไม่มีครับผมไม่เคยหลุด
ไม่อยู่ไกลอย่างนี้ก็
ไม่เคยครับ
เอาตัวรอดได้
ก็คือ อะไรก็ได้ที่ทำให้เรา ไม่บาดแผลช็อปไม่หลุดไม่อายเพื่อนสิ่งสำคัญตอนเรียน คือสังคมในกลุ่มเพื่อนสำคัญ
อืม
พอฉอบหลุดไปไปถึงโรงเรียน หลายๆวันเข้ามันมันไม่เงียบหรอกเรื่องถ้าเกิดเราฉอบหลุดอ่ะเดี๋ยวเพื่อนก็ต้องบอก
อ่า ครับไม่มีไอ้ไอ้ไอ้แหลมไปหลังกอกูยังหลุดไป
มันแหลมแหลมมัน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 นี่มัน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 เขาเรียกวันผิว
อืม
มันผิวมาไปรับหญิง
อืม
แล้วจังหวะ
ยังไงก็ต้องหลุดข่าวยังไงก็ต้องหลุด
โดนพวกเขามาเจอพอดีเลยก็ ก็เสร็จ
อืมอ่ะเมื่อกี้เรานั่งคุยกับบีอยู่เรื่องเกี่ยวกับ บีเกมเข้าไปข้างใน
ครับ
บีเกมเรื่องอะไร
ก็ช่วงสมัยหนึ่งของวัยรุ่นนะครับผมเกมเกี่ยวกับเรื่อง วิ่งราวทรัพย์ก็คือสมัยหนึ่งติดยา ไม่มีเงิน
อ๋อ
ก็เลยแบบ หาเงินอะไรอย่างเงี้ยหาไม่ได้เสี้ยน ก็ต้อง เราก็โดนจับ
โดนจับอืมแล้วเมื่อกี้ที่บอกเล่าไปข้างในเจออาชีวะหลายคนเช่นกนก
ผมเข้าไปตอนแรกเลยเจอนี่ก่อนภูรณพล
อ๋อ
ผมมองเสื้อเสื้อ
ตอนนั้นเป็นศาลศาลเด็กป่ะ
ไม่ใช่ครับผมพิเศษกรุงเทพ
พิเศษกรุงเทพแล้วอ๋อ
ผมเข้าไปผมเจออ๋องอยู่ด้านหนึ่ง
เกเร
ครับอ๋องแล้วก็มีเด็กแถวบ้านอยู่คนชื่ออะไรนะไอ้ อย่างนี้ไอ้ไอ้เล็กไอ้เล็กเพื่อนผมสายทิพย์เด็กบ้านแต่มันเฟี้ยว
เล็กเหรอ เล็กเล็กสายทิพย์
อ่า
มันก็บอกไอ้บีอยู่กูบอกอยู่ไม่ได้นี่มัน ยังไม่ได้จำแนก คือเข้าไปแดนหนึ่งสามวันแล้วก็ส่งตามแดนอื่น
อ่าฮะ
แล้วผมมองเสื้อเสื้อพละ อ่าบูรณพล เขาบอกเฮ้ยมึงมองอะไรวะบอก ทำไมมองไม่ได้อะมึงต้องเรียนเรียนอะไรแน่เลยสัตว์มึงเรียนเรียนอะไรเนี่ย บอก
ถามว่าถามบี
ใช่ผมบอก เฮ้ยมองแค่นี้ต้องวุ่นวายเรื่องเรื่องใหญ่อะไรนักหนาบอกมึงอะเรียนมึงต้องเรียนอะไรกูเรียนอินทำไมอะ มันก็เฮ้ยแม่งเรียนอินเว้ยแม่งมองแม่งมองเสื้อพละเราแล้วคนนี้มึงมองอะไรบอก มองเสื้อบอก เรามันจี้ว่ามึงเรียนอะไรบอกเรียนอิน แล้วเขารู้จักกัน
กนกยี่สิบห้า
ครับชื่อเดียวชื่อชื่อเดียวกับเฟี้ยวครับเขาบ้านใหญ่
เฟี้ยวไหม เขาเฟี้ยวไหม โอ้
คือเขาเด็กอ่ะ ก็เนี่ยเขายังเล่าถึงเรื่องเอฝ่ายที่ยิงกอกปาก
อืม
แก๊งแปดสิบอ่ะ
ครับ
เขาบอกเฮ้ยเอโรงเรียนมึงเหรอถามบอกอ๋อผมจบแล้วทำไมอ่ะ ไปแม่งเฟี้ยวด้วย พ่อให้กูรับน้องมันอ่ะสามสลบ
สามสลบเลย
สามสลบสามเด็ก
ไอ้ฝ่ายไอ้ฝ่ายฝ่ายที่เข้าไปเพราะฝ่ายมันเอ่อไอ้ไอ้ฝ่ายมันเข้าไปศาลเด็ก
เอฝ่ายอ่ะเอฝ่ายอ่ะ สามเด็กครับ
เออ
เพราะมันเขามันผมไม่รู้จักผมจะบอกได้ไงอ่ะ
เออ
เขาบอกว่า
แล้วแล้ว แล้วรับน้องสามสลบคือเอาให้สลบ
สลบแล้วก็น้ำราดให้ตื่น
ตื่นแล้วเอาสลบอีก
สามสลบ
แล้วรับไหมเขาทำไหม
คือรับน้อง
ไม่เขาทำไหม
ทำครับ
ทำสามสลบเลย
ก็ นายเขาบอกว่าพ่อสั่งมา แล้วก็พอตื่นขึ้นมามาตรวจให้บ้านอยู่ที่ไหนเด็กที่ไหน แล้วก็เอฝ่ายบอกเด็กฝั่งธนเฮ้ยมึงใช้ได้ว่ะเดี๋ยวมึงมาอยู่กู เพราะเขาเป็นบางไง
อืม
ศาลดงศาลเด็กผู้ใหญ่เหมือนกันเขาจะอยู่เป็นบางเด็กฝั่งธนเด็กดอนเด็กอะไรอย่างเงี้ยเป็นบ้านบ้านใหญ่คือฝั่งธน คือบอกให้ไปเล่นใครแทงใครมันก็แทงแทงเกิดอะ
อืม
เป็นมือขวาของไอเดียไอเดียวอะ
อืม
แล้วตอนนี้ไอเดียวก็โดนเขารับไม่ไหวเขาดูแลไม่ได้เขาย้าย
เดียวกันเดียวกันหนก
เดียวเดียวเนี่ยไม่ได้เรียนแต่ไอ้ดุลเนี่ยเรียนกนกรุ่นยี่ห้าแต่มันคู่คดีกันเดียวกับดุล
อ๋อ อ๋อเขาเขาคดีอะไรครับ
คดี ยี่ชิงชิงทรัพย์ยี่ห้าชิงตอนนั้นที่ดังใช้หมวกกันน็อกตีจอมโจรโรเล็กอ่ะ
จอมอ๋ออืม
มันจะดัง จะดังอยู่พักหนึ่ง เขาเข้าไปแล้วไปอยู่ด้านสองเขายังเจอกับลกลกบูเลย
ครับ อืมเหรอฮะ
เขาหัวกันหมดเขาบอกว่าลกบูอ่ะรู้จักอ่ะ อ๋อเรียนคนละโรงเรียนไอ้ลกบูก็ตีมันบี น่ะไอ้ลกบูอะไรเงี้ยเขาบอกเขา ผมอยู่ปีสามสี่ศูนย์สี่หนึ่งอ่ะ ผมเป็นคนโรคจิตอย่าง
โรคจิต
ผมถ้าเกิดผมเข้าไปข้างในอ่ะ บ้านใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าคุกทหารผมคุกทหารผมเคยติด
อืม
พิเศษกรุงเทพ เอ่อผมเข้าไปผมก็ต้องเขียนหมอนที่ผมนอนอ่ะ
เขียนว่า
บีช่างก่อสร้างอินทระ สามเก้าณดอนเมืองวงเล็บ ราตรีศูนย์สี่
อืม
เอ่อเราก็ต้องถ้าเกิดใครมันเรียนมันต้องมาดูหมอนผมเงี้ยมันต้องบอก พี่เรียนอินเหรอหรือเอ้ยมึงเรียนอินเหรอ ก็เข้าไปข้างในก็
เหมือนเขียนหาเรื่องเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่มันเขียนหาเรื่องตัวเองให้ตัวเองมีเรื่องอะ
อ่า
แต่แบบเราไม่ได้กลัวเนี่ย ผมเขียนก็มีกนก
อืมอืม
มีห้องเดียวกับ มันเขาคู่คดีกันเดี่ยวกับดุล
ครับ
เขาบอกกนกรุ่นยี่สิบห้าเขาบอกเฮ้ยมึงเรียนอินเหรอ แล้วเราก็หันไปไม่มีใครนี่หว่าเออทำไมอ่ะมึงทำไมอ่ะ กูกนกยี่สิบห้าเว้ยเขาเดินไปเลยจะถึงตัวผมแล้วเพื่อนผมมันมาขอ คือเพื่อนผมคนนี้เด็กแถวบ้านเหมือนกันก็โตมาด้วยกันผมก็หนึ่งกับมันชื่อไอ้ชัย เฮ้ยเดียวขอไว้นี่เพื่อนกูเพื่อนสนิทเฮ้ยชัยมึงจะหักกับกูเหรอบอกหักก็หักเพราะว่านี่มันสีกูก็เลยไม่เล่นกัน มันก็เลยบอกว่า เฮ้ยเรียนอินอ่ะรุ่นไหนวะบอก ถ้าเกิดนับรุ่นผมรุ่นสิบเอ็ดหรือว่าก็รอบบ่ายรุ่นศูนย์สี่ บอกรู้จักไอเอฝายป่ะ ที่มันยิงกอกปากอ่ะ กอกกลางแปดสิบบอกรู้จัก บอกนั่นน่ะรับน้องสามสลบ
อืม
ผมก็เลยบอกเฮ้ยสามสลบเลยเหรอบอกแต่แม่งใช้ได้เว้ยตอนหลังนี่คือมือขวากูเด็กฝั่งธนมันเลยเอาอยู่ด้วย
อืม
บอกว่า งานไหนงานนั้นเอ้ยเอจัดการเนี่ย มันก็ไปจัดการ
ไฟนี่ก็ไปเลย
ใช่มือขวา
แทงอ่ะ
ตัวทางตัวตัวทางเลย
อ่า
คือ หมายความว่าอินทราเราอยู่ที่ไหน เราก็แผ่
อืม
<laughs> แต่ว่าสมัยนี้มันก็ เรื่องเล่าสู่กันฟังนะ
อ่าเล่าสู่กันฟังอ้าวโอเคอ่ะมาเล่าเรื่องอยู่กับพี่รูแปงตอนนั้นก็คืออยู่กับแปงเนี่ย
ครับผม
เดินทางจากที่แปงบอกว่าเรียนเจ็ดวันเนี่ยมีเรื่องห้าวันแล้วไม่มีเรื่องแค่เสาร์อาทิตย์เนี่ย
ผมเรียนกันหกวันนะ
มีเออ
เรียนหกวัน
หกวัน
หกวันเนี่ย
หกวัน
วันเสาร์ด้วยวัน
วันเสาร์
วันเสาร์ด้วยวันเสาร์เรียนครึ่งวัน
เสาร์ครึ่งวัน
อ่ามีเหตุการณ์อะไรกับปะทะกับรูแปงบ้างขอเล่าสัก
โห
สักยี่สิบเหตุการณ์ได้ไหม
ยี่สิบเหตุการณ์เลย
ทุกทุกวันดีกว่าเอางานที่พากูไปเที่ยวก่อนเลยดีกว่า สาระ
อ่า
บิลลี่
อ่า
เขาพาพาผมไปเปิดตัวเลยเออผมเข้าปีหนึ่ง
ไปเปิดตัว อ่า
เข้าไปเลยเฮ้ยบีไปสาระเว้ยบิลลี่
สาระคือ
โรงเรียนสาระ
โรงเรียนสาระมีบิลลี่
อ๋อโรงเรียนสาโรงโรงเรียนมัธยม
ชุดเจ้าชายกบ ใช่ชุดเจ้าชายกบผมจำ
ใช่
อ่า
ได้เลยเข้าไปเลยอินมาสิบกว่าคนมั้งพวกเราไป
อือฮึ
ชูป้ายไปเลยหนึ่งก็เดินชูป้ายเลยอินทระ ทายะเขนะแม่งเป็นร้อยอ่ะ แม่งบอก โอ้ยพี่อินนะอินมาแล้วเว้ยตอนแรกนึกว่ามันจะเล่นเราไม่เล่นบอก พวกผมรักอินแป๊บหนึ่งกระหนกมาเลยเจ็ดแปดคนชูป้ายกระหนกพี่เดี๋ยวผมเล่นเอง
อ่า
<laughs> สนั่น
เหรอ
ทายาแม่งลุมแม่งวิ่งไล่ฟันไล่ตีแบบแต่พวกผมไม่มีอะไร งานเลิกนะ พองานเลิกเสร็จหูโดนเละเทะเลยแล้วผมก็ไปต่อ
พวกเราโดน
พวกเราไม่โดนพวกเราพวกมันก็มาขอจับมือขอพี่ผม โรงเรียนผมไม่อยู่อินเยอะพี่ผมโคตรรักอินเลย พวกพวกผมก็ไปต่อ วันนั้นวันเดียวมันมีเซนทรัลมีบิลลี่ไอ้มีอัมพล
มีต่ออีก
ชุดไว้ใจอ่ะ
โอ้โหวันหนึ่งไปสองคอนเสิร์ตเลยเหรอ
สองคอนเสิร์ตเลยแล้วผมก็ไปอัมพลบัตรยี่สิบบาทเนี่ยมันมีสองงานงานแรกบัตรเอ่อมีครั้งแรกบัตรยี่สิบแล้วบัตรห้าสิบผมไปงานแรกบัตรยี่สิบบาท
อืม
ชั้นลานจอดเลยชั้นดาดฟ้า ขึ้นไปเจอนี่ก่อนเลย เอ่อชื่น บู หูเจอเยอะ เจอนี่อะไรสมหญิงเหรอ สมหญิง แบบ แล้วบอกเออเดี๋ยวเจอกันเว้ยบอกเออเดี๋ยวเจอกันเข้าไปในงานเสร็จโหผู้หญิงของบัว โหสวยสวยแม่งสวยผมหยิกๆยาวๆตัวว่าไง เขามาเข้ามาก่อนนี่เลยผมสวยนะรูปแป้งเหรอผมสวยเหรอ เดี๋ยวเจอกันไอ้เหี้ยบอกแต่เขาก็พูดจาไม่ดีอะนะ
อืม
แต่เราผู้ชายอะ เอาผู้ชายไปเจอกูดีกว่าเอาผู้ชายอะ เขาแต่สรุปแล้วไม่ได้เล่นกับบูไปเล่นกับชื่น ไล่ยิงชื่นในลานจอดรถ ที่รอบเช้าเข้าไปยิงนะ แล้วที่มึงวิ่งเข้าไปไม่ทันมันวิ่งเข้าไปแล้วแล้วก็เลยสลาย กลับบ้าน
แล้วที่โดนฟันมาเนี่ยโดนที่ไหนตอนไหนนะปังอยู่ด้วยป่ะ
โดนชื่อ ไม่อยู่ไม่อยู่ผมโดน ไอ้โดนที่หมู่บ้านสวนทองเหรอ
อืม
โดนหมู่บ้านสวนทองพวกชื่นไอ้ชื่นขาสั้น แล้วก็
อืม
ชื่นขายาวอะไรอย่างเงี้ยมันรวมๆมันเยอะผมไม่รู้มันโดนลุมไก่หมาเผา
สองคน
โดนไก่หมาเผาสองคน
เขาจำได้หรือยังไง
ไม่ไปเตะเจ้าของบ้านเขาหลับเอมาเผา
อ๋อ
เมาแล้วเมาแล้วมันไม่สนใจใครไงผมบอกเฮ้ยมันเตะเขาหลับเสร็จมันก็ไม่ยอมเนี่ย โอ้แม่งออกมาลุมอ่ะยี่สิบกว่าคนอ่ะ
อืม
ต่อยกับมันสู้กันได้แบบไม่เราไม่หนีอ่ะ แต่สู้จริงๆสู้ไม่ได้อยู่แล้ว อาศัยใจแล้วแม่งฟัน สู้ไม่ได้อยู่แล้วมันฟันอ่ะ แล้วหนึ่งมันตามมาที่หลังไง ก็เลยจับตัวพวกมันได้
อืมจับได้ด้วยเหรอ
จับได้ ก็ไอ้หนึ่งมันเข้าไปมันโยนมีดให้เล่มหนึ่งเฮ้ยมาเยี่ยมึงออกมาฟันกูตัวตัวไอ้สัตว์ฟันเพื่อนกู
โอ้โห
มันก็ยกมือไหว้พี่ผมขอโทษผมไม่รู้
ไอ้แปงแบบโยนมีดให้แบบตัวตัวงี้เหรอ
ก็สมัยก่อนไงมันมันเราคนแบบมันสดไง
<laughs>
<chuckles>
คือผมสองคนนะกับหมาเผาแต่ห้ามันไม่อยู่ไง
สมัยก่อน สมัยก่อนบ้า
เออ
บ้า
ห้ามันไม่อยู่อ่ะแม่งแบบ
บ้า
มันกระทืบเขาเจ้าของบ้านเขาหลับเลยเพื่อนมันก็ไม่ยอมเพื่อนมันเด็ก
ทางเราผิดนะเนี่ยดูแล้วเนี่ย
ทางเราผิดครับ
ไอ้เหี้ย
แต่ว่า ก็ไม่หนีอะโดนฟันแขนเกือบขาดเนี่ยไอ้ไอ้หมาเผานิ้วเกือบขาดเฮ้ยบีกูไม่ไหวแล้วก็แม่งเอาสากเบือไปแลกกับดาย่า แม่งฟ้าแลบไฟแลบ
อ่ะโอเคงั้นวันนี้เป็นคลิปสั้นๆของ บี อินทระซึ่งเป็นเหมือนกับ ในแก๊งสามเก้าที่มาลงดอนเมืองด้วยกัน
ครับ
รูแปงฉายเดี่ยวไม่ได้เราก็ต้องมีพรรคพวกอยู่ด้วยก็นี่หนึ่งในนั้นนะครับ
ต้องมีตัวประกอบ
ครับผม
<laughs>
สรุปกับเพื่อนคนนี้หน่อยได้ไหม รูแปงเนี่ย คนดังของอาชีวะไปแล้วคนนี้
รูแปงเขาเป็นคนรักเพื่อน เขาจอวางแผน
จอมโจรรูแปง
เขาชอบ เขาชอบวางแผนเขาบอกเอ้ยมึงอยู่นี่นะอยู่ตรงนี้นะ เหมือนการบางบัวงานบัวเขาเป็นคนวางแผนมึงยืนอยู่นี่นะ
บางบัวคือ
ไปยิงที่บางบัวยิงชื่นอ่ะ
ยิงชื่นบางบัว
ที่บางบัวงานงานใหญ่เลยวันนั้นอ่ะ
งานสามป้ายรถเมล์ไง
คือ
อ๋องานกับแม็กซ์สารัต
ใช่
อ๋อ
งานสามป้ายรถเมล์
ก็งานนั้นอ่ะ
ไอ้แปงวางแผนเลยเหรอ
งานนั้นอ่ะผมโดนเล่นกันก่อนวันนี้ เดี๋ยวบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาคืนเว้ย งานนั้นมาสิบคนวันแรกมาสิบคนเนี่ย
อืม
ใช่วิ่ง
วันที่สองมาหกเจ็ดคน
อืม
วันนั้นมาหกวันที่สองที่จะเล่นคืนอ่ะมาหกเจ็ดคน แล้วก็รูแปงเข้าตีนฝักเรียกเลย ตัวหน้าต่างเลยบอกมานี่สัตว์ตามมานี่ ลงป้ายบางบัวเลยยืน ยืนเรียงคิวเลย หนึ่งบอกเดี๋ยวกูยิงก่อน แล้วก็พอกูหมด ค่อยใส่วันนั้นมีสี่กระบอก มีผมสามแปด รูแปงสองสอง ไอ้กล่อง คิงคอบบ้าแล้วก็ไอ้ไอ้โต้งเหรอ
ไอ้โต้งอายุ
ไอ้โต้งเบอร์สิบสองไอ้เยอะไม่มีของ
อืมอายุไม่มีของ
ไอ้เยอะใช้สูตรโซดา ลายเก้าเพื่อนผมอีกคนหนึ่งเรียนห้องเดียวผม
ตอนนี้เสียแล้ว
เสียไปแล้วหัวตัดสองเล่ม
อืมสองเล่มเลย
แล้ว สองเล่มมันพกมันชกในหัวในคอนเวิร์ต
เนี่ย อืม
แล้วก็ไอ้โต้ไอ้ไอ้ต้นนะไอ้ต้นบางบัวไอ้ต้นไม่มีของมันมีแต่ลายย่าเล่มหนึ่ง
ต้นบางบัว แต่พวกนั้นพวกนั้นจะอยู่ตรงนี่ไงตรงสะพานลอยหมด
สะพานลอย ตีนสะพาน
คนที่มีของหนักก็คือจะอยู่อยู่ตรงป้ายรถเมล์
แต่ไอ้เยอะไม่มีของแต่คนแรกยิงคนแรกปาก่อนเลยปาเปิดเปิดหัวด้วยโซดาไม่เย็นนั่นเขย่า
บึ้มเลยนะตัวนั้นตัวแรงเลยนะ
บึ้ม แต่เขายิงมาก่อนนะ
เหรอ
พอยื้อเฟี้ยงเสร็จเขายิงมาก่อนเลยปังปังเสร็จผมหนึ่งเขาสายเลย ปังปังปังพอผมฟังสิ้นเสียงสองสองแล้วผมก็ใส่เลย
สิ้นเสียงใหญ่แปลงยิง
ใช่แล้วผมก็ใส่รู้สึกว่าจะมีคนหนึ่งวิ่งลงมา วิ่งมาเงาวับเลยดาบยาวเฟี้ยวเลยอีซัด ผมก็ใส่เลยมา ผมก็ใส่เลยปุ้งผมจำได้เพราะเขาเห็นปืนเขาม้วนกลับเลย
แปลง
แต่ยังม้วนกลับไม่สุดเลยยิงโดนตูดอ่ะ
อืม
ผมรู้เห็นเห็นเลยว่าแรงเหวี่ยงอ่ะเขาไปฟาดกับ บันไดรถเมล์อ่ะ
อืม
นะเพื่อนเขาก็ลากขึ้นไปผมก็ใส่เลยปังปังปังโม่หนึ่งจะใส่อีกโม่หนึ่งตำรวจเขายืนอยู่ฝั่งนู้นฝั่งบางบัวยืนกอดอกดู
อืม
โต๊ะกุตรงก๋วยเตี๋ยวแม่งแบกโต๊ะก๋วยเตี๋ยววิ่งหนีอ่ะ ความความตกใจของคนนะครับ
อืม
ใช่ป่ะ ตอนนี้เขาจะเอาวางแผนเลยเฮ้ยเดี๋ยวยิงเสร็จออกวิภาวดี เพราะมันทะลุกันได้บางบัววิภาวดี ตัววางแผน
อืม
แต่แต่วันนั้นที่บีมันยิงอะมันใช้ลูกแบงค์ยิง
แล้ว ใช้ลูกแบงค์ยิง
ลูกแบงค์ยิงมันก็เลยแบบว่าไม่เป็นอันตรายแ
ถ้าเกิด
อืม
ค่แค่แค่แบบ
ว่า
แค่เจ็บ
อืม
แค่เจ็บเฉย
ถ้าเกิดจ่อยิงอ่ะโอเคแต่ก็ยิงไกลๆ
ระยะไกล
ๆมันมัน
ก็แค่เจ็บ
มันมันแค่เจ็บ
อืม
แต่ก็จ่อยิงหัวเข้าตาย
อืม
ลูกแบงค์คือหัวกระดาษ
ครับ
ตัด
อืม อ่ะโอเคก็นี้มันน่าจะมืดแล้วล่ะ
ครับ
ยังไงเรื่องเล่าของบีอินทระเนี่ย ยังมีอีกเยอะ นะฮะเดี๋ยวยังไงมากันเรื่อยๆ
ครับ
อินทระหรือบอกตรงมาทั้งเรียนอ่ะช่องอายุทีวี
<laughs>
มากันทั้งโรงเรียนอ่ะแต่ค่อยๆทยอยทยอยกันออกมาขอนิดนึงคือเรื่องพี่ใหญ่พี่ใหญ่หรือผู้ใหญ่แบงค์นี่บีก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย
อยู่ครับอยู่ครับ
อ่าต้องขอโทษผู้ใหญ่พี่ใหญ่แบงค์ด้วยแต่ว่าตอนนี้มันเป็นเพื่อนกันไปหมดแล้วเดี๋ยวผมก็ต้องไปหาพี่ใหญ่
ขอ ครับขอโทษครับ
แต่ว่าจริงๆแล้ววันนั้นมันมันมันตอนนั้นมันเป็นอริกันนะตอนนี้มันเป็นเพื่อนกันแล้วอ่ะ
ครับ มัน ทุกโรงเรียนนะครับ
อืม
ข้าว่าเจ๋งเองว่าเองเจ๋งข้าว่าข้าเจ๋งเจอกันหน่อย แต่หนาได้มันความคิดที่ผิดผิด พ่อเราองค์เดียวกันหมดจะนั่งจะยืนขอโทษนะครับจะว่าจะยืนจะนอน
แต่พระแต่พระเขาพ่อพิฆเนศ เออ
ก็พ่อเดียวกัน
ครับผม
พระวิษณุกรรม
นะโอเคเดี๋ยวยังไงมาเจอ บีอินทระ
ครับสามเก้าครับ
สามเก้าคนนี้นี่กรีดมาเนี่ย ช้างเดินออกมาเลย
ครับ <laughs> พบ
เลือดอินทระเลย นะฮะเดี๋ยวมาเรื่อยๆอยู่แล้วเดี๋ยววันนี้มาเปิดตัวให้ก่อนให้
ครับผม
รู้จักค่าหน้าค่าตากันก่อนแล้วครับครับผมอ่ะงั้นขอบคุณพี่รูแปงด้วย
ครับ
ขอบคุณพี่บีด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไปครับ